นานานาคนคนคน
ทุกวัน บาเบียในละแวกนี้จะถูกปลุกให้ตื่นมีชีวิตชีวาในตอนใกล้ค่ำละครชีวิตรายวันของสาวบาเบียมักจะเริ่มต้นอย่างอ้อยอิง เงียบเหงา ซึมเศร้า หลังจากที่พวกเธอฟื้นตื่นจากหลับไหลในยามบ่าย ความคึกคักจะเริ่มเข้ามาเยี่ยมเยือนบาร์และชีวิตของพวกเธอราวๆสี่ทุ่ม เมื่อนักท่องเที่ยวทยอยออกมาดื่มกิน หลังจากที่เกสต์เฮาส์ในละแวกนี้ปิดนี่ไหมเปิดร้านมานานยัง
เปิดได้ร้านนี้เปิดได้ประมาณเจ็ดเดือนนะคะ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน แต่ว่าเมื่อก่อนนั้นเปิดหนึ่งปีอีกบาร์หนึ่ง
อ๋ออีกอีกร้านหนึ่ง
ค่ะเวลานี้ได้เจ็ดเดือน
เป็นไง
ประมาณเจ็ดเดือน
ธุรกิจ
ธุรกิจก็
<laughs>
ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วรู้สึกจะเงียบอะค่ะเงียบมากเลยอะพอมาช่วงสงกรานต์เนี่ยรู้สึกว่าจะดีขึ้นมามั้ง
ทำไมหมายถึงกล้าบอกคนทั้งโลกว่าเคยทำอะไรมา
เพราะว่าหนูมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แล้วก็คิดว่าทุกคนทำอะไรไปแล้วก็น่าจะกล้ายอมรับสิ่งสิ่งที่เราทำไป ถ้าสิ่งนั้นเราไม่ได้ทำให้อื่นเดือดร้อนพูดง่ายๆว่าเรากล้าทำเรากล้ายอมรับในสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คิดว่าไม่ไม่จะต้องน่าน่าอายตรงไหนเลยอะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งตัวนุกนี่ตั้งแต่ตั้งแต่เลิกทำงานที่พัทยาเนี่ยตั้งแต่มาเป็นเจ้าของร้านเนี่ยนุกก็ไม่ได้ทำงานแบบนั้นอีกแล้วค่ะไม่ได้ไปแบบขายแบบค่ายแบบขาย
คือหัวเด็ดตีนขาดเลยคือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ไม่ไม่ได้ไปเพราะมันความรู้สึกมันมันต่างกันแล้วอะค่ะความรู้สึกตอนนี้กับตอนนั้นมันรู้สึกเราเราทำไม่ได้แล้วอะค่ะรู้สึกถ้าเกิดเราไปก็มีนะมีแค่มาถามบอกว่าไปกับฉันไหมเธอจะเอาเท่าไหร่ฉันจะให้เธออย่างเงี้ยหนูก็บอกว่าตอนนี้เงินซื้อฉันไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยถ้าเกิดฉันชอบคุณน่ะฉันไปได้ทุกเวลาแหละคือถ้าเกิดเราชอบใครเงี้ยเราไปด้วยความพอใจมากกว่าเราไม่ได้ไปเพื่อเงินอย่างเงี้ยเราแบบถ้าเกิดพอใจนะมันอีกเรื่องนึงก็เหมือนแบบเป็นแฟนกันโอเคเราไปได้แต่ถ้าให้ไปนอนแล้วแบบคืนนี้คนนึงอ่ะเอาเงินมาคนนี้คนนึงเอาเงินมาเงี้ยตอนนี้
อืมอืม อืม ไม่มีแล้ว
ทำไม่ได้แล้วอะค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีความจำเป็นอย่างนั้นแล้ว
ไม่ไม่ความจำเป็นแต่เงินนะก็อยากได้ค่ะแต่มันมันมันรู้สึกว่ามันไม่มีศักดิ์ศรีแล้วรู้สึกและอย่างหนึ่งมันเราเป็นเจ้าของร้านด้วยเราไม่อยากให้ใครมาว่าเราว่าเออทำตัวแบบนั้นและอีกอย่างหนึ่ง คิดว่าถ้าถ้าบางคนน่ะที่มาเจอชะตาชีวิตเมื่อนู่นเนี่ย ถ้าเกิดได้ดูหรือว่าได้มาฟังจากเราพูดตรงเนี้ย
ได้มาฟังเรื่องราวของเรา
ใช่หรือเราของเราเนี่ยบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องของเราเนี่ย อาจจะช่วยให้เขามีกำลังใจมีชีวิตต่อสู้ขึ้นมาก็ได้เพราะว่าชีวิตเขานะอาจจะไม่ได้เท่าเราอย่างเงี้ยอาจจะน้อยกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาคิดดู
ไม่กลัว ถูกเหยียดหยามหมิ่นแคลน
ถ้าว่ากลัวไหม
เดินไปที่ไหนก็มีคนรังเกียจเดียดฉันหรือว่าอะไรทำนองนี้เหรอ
เมื่อก่อนนี้ เมื่อก่อนนี้ที่ที่เริ่มไปทำงานก็ก็โดนเขาเหยียบย่ำม้าคออยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็คิดว่า ทุกวันนี้เราเรายืนได้ก็เพราะว่าตัวของเราเองค่าของเราเองคนอื่นก็ไม่ได้ช่วยเราอยู่แล้วลูกก็เลยคิดว่า ไม่จะต้องแคร์ใครเลย
ภาพบางภาพ ที่แปะอยู่ข้างผนังนี้คือชีวิตส่วนหนึ่งของสมัยในอดีต เมื่อครั้งที่ทำงานบาเบียอยู่ที่พัทยา ท่านผู้ชมครับ คนค้นคนคืนนี้ อาจจะมีความจำเป็นที่ท่าน กับผมต้องนั่งลง แล้วก็ฟังผู้หญิงคนหนึ่งเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้เราฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ก่อนที่จะค้นลึกลงไปในชีวิตปัจจุบันของพวกเธอ ซึ่งมันอาจจะเป็นการนั่งลงพูดคุยที่ยาวนานมากกว่าทุกๆครั้ง ที่จำเป็นต้องเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า ชีวิตในอดีต จะเป็นประตูที่เปิดเข้าไปสู่การค้นหา ชีวิตในปัจจุบันของพวกเธอครับ แต่ก่อนนี้ตอนที่สาวๆ ไหมมีความเชื่อหรือว่าความคิด เรื่องความรักเรื่องการมีคู่หรือว่า เรื่องการมีสัมพันธ์กับผู้ชายเนี่ยยังไง
ก็เมื่อตอนที่ยังยังไม่เคยมีแฟนก็คิดว่า ถ้า ถ้าเราจะมีความสัมพันธ์กับใครคนนั้นก็ต้องเป็นสามีของเราคนเดียว
ตลอดไป
ตลอดไปแล้วก็คิดว่าจะต้องมีสามีเดียวจนตายเลย
ในฐานะที่เราเป็นลูกผู้หญิง พ่อแม่สอนเราว่ายังไง
ก็สอนเราแบบให้ทำตัวดีๆแบบไม่ให้แบบมั่วผู้ชายเนี่ยแบบพ่อนี่จะแบบดูแลมากในเรื่องเนี้ยนะพ่อ
หวงลูกสาว
ห่วงมากเลยพ่อเนี่ยจะ ไม่ได้เลยสักอย่างเดียวนะคือถ้าใครจะชอบมันนะต้องนั่งที่บ้านมานั่งคุยกันที่บ้านห้ามไม่ได้กับผู้ชายเด็ดขาดนั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายก็ไม่ได้
ปัจจุบันนี่ไหมแต่งงานแล้ว
ค่ะ
มีลูกสองคน ชีวิตครอบครัวมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ก็มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่ารู้จักกับแฟนคนนี้ได้ประมาณสามวันไงค่ะรู้จักในงานแต่งของของน้องสาวอย่างเงี้ยเข้าเป็นเพื่อนของน้องเคยอย่างเงี้ยก็มาก็รู้จักกัน พอประมาณสามวันผ่านไปแล้วก็คุยกับเขาอะแบบเข้ามาหาเราเขาก็นั่งคุยกัน คุยไปคุยมาก็ กอดกันหอมกันอะไรอย่างเงี้ย พอเขาเห็นน่ะพอแบบพ่อรู้อะ พอพ่อก็เลยว่าแบบทำอย่างนี้กันไม่ได้นะอย่างเงี้ยเดี๋ยวชาวบ้านเขานินทาเอาอย่างเงี้ยจะเอากันยังไงเนี่ยรักกันชอบกันก็เอาผู้ใหญ่มา ก็เลยไปหาเงินกลับมาก็มาแต่งงานกัน ก็คิดว่าเขาเป็นคนแรกเป็นความรักครั้งแรกแล้วก็เป็นผู้ชายคนแรกด้วยที่มาโดนที่เรามีอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนแรกเลย
อืม ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ยี่สิบค่ะ
แล้วพอแต่งงานกันแล้วเอ่อ อยู่กันที่ไหนทำมาหากินอะไร
พ่อก็ไปซื้อตัวสนุกมาตัวหนึ่งก็ให้มาเก็บค่าเกมกินที่บ้านนั่นแหละเกมก็ประมาณเจ็ดบาทอ่ะ ก็เก็บค่าเกมกินก็พออยู่ได้แต่ตอนนี้แฟนกลับ ติดยานะแบบ ดูดดูดหมาเมื่อก่อนนี้หมานี่จะระบาดมากเลยในหมู่บ้านนี่ทุกบ้านทุกคนต้องมีม้าต้องดูดหมากันอะไรเงี้ยแฟนนี่ก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วย
อืม
แต่นี่ก็เก็บเก็บค่าเกมก็ไม่พอกินอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็เลยบอกว่าถ้าอยู่ต่อไปอย่างงี้ก็คงจะต้องตายแน่ๆต้องแยกย้ายกันไปทำงานอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยเก็บผ้าใส่กระเป๋าไปกรุงเทพครั้งแรกเลยก็ไปเช่าโต๊ะสนุก สามโต๊ะ เขาเก็บเป็นรายวันวันละ แปดร้อยบาท คือรวมทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าที่อยู่ค่าที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่าโต๊ะด้วยค่าตำรวจด้วยเขาเสียหายทุกอย่างอย่างเงี้ยก็วันละแปดร้อยก็เลยเริ่มทำตรงนั้นเลยเริ่มเก็บค่าเกมแล้วเราก็อาศัยค่าเหล้าค่าเบียร์ค่าข้าวในร้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำมาได้ประมาณปีหรือปีหรือสองปีนี่แหละก็รายได้ดีอ่ะมีเจ้าของบ้านแบบเห็นเราทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะได้คืนเขาเลยไม่ให้ทำ
อืม
พอไม่ให้ทำก็ เก็บข้าวของออกจากที่นั่นก็ ไปเช่ารถเข็นน่ะทำแค่เก้าอี้ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็
คือ เอ่อ ไปซื้อโต๊ะเก้าอี้
ไปค่ะไปซื้อโต๊ะสี่ข้าอย่างเงี้ยแล้วก็เตาแก๊สสี่ข้าธรรมดา
มี อืม มีเตาใบหนึ่งกระทะใบหนึ่งอะไรเงี้ยมาผัด
เตาใบเดียวก็ใช่ค่ะแล้วก็จานสิบลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ลองค่ายดูค่ายก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วก็ค่ายค้าไปด้วย ค่ายไปค่ายมากับค่ายดีอ่ะก็เริ่มมีเงินแล้วก็เลยเริ่มแค่เริ่มซื้อโต๊ะมาใหม่อีกเพิ่มอีกสามสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยก็รายได้ก็ดี
อืม กิจการเริ่มไปได้ดีว่างี้เถอะ
ก็ไปได้ดีก็คิดว่าโอ้ยพอกินแล้วอะไรเงี้ยทำมาหากิน
ชีวิต ประสบความสำเร็จแล้ว
ใช่ก็คิดว่าสำเร็จก็คิดว่าสำเร็จแน่นอนแล้วอย่างเงี้ยพออยู่ได้สักประมาณพักนึงอย่างเงี้ย แฟนก็เลยเริ่มเริ่มติดเล่น ติดเล่นเล่นการพนัน
ติดเล่นหมายถึงเล่นการพนัน
เล่นเล่นฟุตบอลเล่นทุกอย่างอะค่ะสนุกฟุตบอลอะไรเงี้ยเวลาให้เงินไปซื้อของตลาดก็จะให้เงียบไปเลยเอาเงินไปเล่นมันก็ไม่กลับมา เป็นด้วยอย่างเงี้ยตลอดเลยจนกระทั่งแบบ ไม่มีเงินอะจากขายของดีกลายเป็นต้องมีหนี้เข้าอะ ก็อยู่อยู่อยู่ได้ประมาณอยู่ที่กรุงเทพประมาณหกเจ็ดปีอะค่ะอยู่ค่ายห้างตามสั่งอะหกเจ็ดปีแต่ไม่เคยมีเงินเก็บเลย ล้มลุกคลุกคลานตลอดเพราะว่าแฟนเล่นตลอดไม่มีเงินไม่มีเงินก็เล่นตลอดจนข้างล่างนี่หนักหน่อยเล่นหนักเล่นบอลหนักมากเลยรู้สึกว่าเป็นหนี้กี่แสนก็ไม่รู้อะ
อืม
แฟนก็หายเงียบไปเลยอะหายเงียบแบบทิ้งหนูไปไล่วันเลยอะเราก็ตามหาไม่เจอพอตามหาไม่เจอก็แบบทุกครั้งถ้าเกิดแฟนหนีไปเนี่ยหนูตามเจอเจอทุกครั้งก็ต้องเสี่ยงเงินให้เขาทุกครั้งไม่แกะทองให้ก็แกะแว่นให้แกะข้องให้จนไม่มีอะไรจะแกะแล้วอะจนร่างล่าสุดเนี่ยก็เขาก็เดินกลับมาบ้านให้ให้ไปนานแล้วลูกลูกให้ข้องไม่ได้ถ้าเกิด
อืม คือทุกครั้งที่หายไปนี่ก็คือไปเล่นแล้วก็มีหนี้สิน
ไปเล่น แล้วก็ไม่กล้ากลับบ้าน
แล้วก็ไม่กล้ากลับบ้าน
นี่ไปประมาณครึ่งเดือนมันก็กลับมาเขาคิดจะมาเก็บเสื้อผ้าไงแล้วก็จะมาบอกกับหนูว่า
อืม อืม
มึงค้นข้องมาอยู่บ้านมึงเหอะว่าเงี้ยอะไรเงี้ยแบบพูดมึงกูเลยนะแบบมึงค้นข้องมาอยู่บ้านมึงเหอะเงี้ยกูจะไปแล้วว่าเงี้ยไปตามทางของกูแล้วว่าเงี้ย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้าหนี้มันเยอะ
เพราะว่าเจ้าหนี้มันเยอะไงคะแต่หนูไม่รู้นะว่าประมาณเท่าไหร่หนูไม่รู้ไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆต้องเยอะถ้าไม่เยอะแฟนจะไม่หนี้เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยมีประมาณเจ็ดแปดพันอย่างเงี้ยเราก็ช่วยเขาได้อะคือ
อืมตกลงหนีไปไหนหนียังไง
ก็ ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจแฟนบอกอ่ะถ้าเกิดมึงจะไปก็ไป ก็เลยเก็บข้องกันนะแอบแอบเจ้าหนี้เนี่ยไปจุดหมายก็คือชุมพร
แล้วไปอยู่ที่ชุมพรไปทำอะไร
ไปได้แพงอยู่แพงหนึ่งก็เลยเช่าเขาอะ ค่ายอาหารตามสั่งอีก จากจากเมื่อก่อนในค่ายค่ายอยู่ที่กรุงเทพมันค่ายช่วงบ่ายแต่บ่ายโมงถึงถึงตีหนึ่งตีสอง แต่ไปค่ายที่ภาคใต้นี่ไปค่ายที่ชุมพรนี่ค่ายตั้งแต่เช้ามืดเลยตีห้าเลย
รายได้เป็นยังไง
ก็รายได้น้อยลงอะจากเคยค่ายวันละสองพันกำไรนะอยู่นู้นก็เหลือวันละสามสี่ร้อยบาทเองที่ใต้อะก็คิดว่าเริ่มมีเงินเก็บแล้วอะเพราะว่าเราไปอยู่ใหม่ๆเราก็รายแบบรายจ่ายมันน้อยแล้วค่าแล้วค่าเช่ามันก็วันละแค่ เออรู้สึกว่าสิบห้าบาทหรือยี่สิบบาทไม่รู้อะวันหนึ่งอะนะ
อืมถึงแม้ว่าจะขายได้น้อยแต่ว่ารายจ่ายน้อย
แต่รายจ่ายเราน้อยเพราะว่าเราเช่าบ้านเดือนหนึ่งก็ประมาณสองพันและตอนนั้นแฟนไม่เล่นแฟนหยุดเล่นไปพักหนึ่งก็ทำมาหากินกัน
อืม
ก็เลยเริ่มเริ่มตั้งท้องขึ้นมาอีกคนหนึ่ง ก็คิดว่าแฟน
อืมมีลูกคนที่สอง
ค่ะก็เลยเริ่มดูคนที่สองแฟนก็ทำมาหากินแบบขยันนะ จนกระทั่งแบบท้องแก่ใกล้จะคลอดแล้วอย่างเงี้ยลูกออกตลาดไม่ไหวแล้วแบบลูกไปค่ายไม่ไหวแล้วอะคือเดินไม่ไหวแล้วอะ แฟนก็เลยให้อยู่บ้านตอนนี้ยิ่งเละไปใหญ่เลย
เกิดอะไรขึ้น
จาก จากเล่นจากอยู่กรุงเทพเล่นแค่บอลกับไพ่สนุก ไปอยู่ใต้นี่ทุกอย่างเป็นการพนันหมด เล่นฟุตบอลเล่นมวยดูมวยก็ฟุตดูมวยก็ก็ก็พนันถอยเส้นก็พนัน มักคอสก็กินตังทุกอย่างนี่แบบว่าครอบงำเลยทุกสารพัดเลยที่มันจะเอาเอาพนันชนไก่ตีไก่เล่นมาคอสอุ้ยสารพัดเลยอะแล้วก็เริ่มติดผู้หญิงอะ เริ่มแบบติดผู้หญิงไม่กลับบ้านแล้วอะเงินก็ไม่เคยเลือกไปให้เลยแล้วแฟนก็เริ่มกู้หนี้ยืมสินเข้าอะ
อืม อืม
เริ่มเริ่มจะไปข้อนี้ ไปข้อกู้เงินเข้าอะแล้วก็ส่งรายวันโดยโดยที่หนูอะอยู่บ้านแบบเหมือนคนตาบอดน่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ จนกระทั่งออกลูกอะออกลูกก็เลยเริ่มก็เลยเริ่มรู้ว่าแฟนเนี่ย เริ่มติดผู้หญิงนะเพราะว่ามันแปลกๆไป
แล้วมันจบลงยังไงชีวิตที่ชุมพร
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลูกลูกคนเล็กได้ประมาณสักสามเดือนน่ะ แฟนนี่จะแบบตีตัวออกห่างเรามากเลยอะจนล่าสุดแบบหนักๆเลยนะ แฟนหนีไปเลยอะหนีจากเราไปโดยที่ไม่บอกเราว่าไปไหนอะ
จดหมายทุกฉบับที่เห็นอยู่นี้เขียนถึงสมัยสุขสมัย ทุกฉบับ เป็นลายมือเดียวกันนะครับ แต่ที่น่าสังเกตก็คือว่าด้านหลัง จะประทับตราว่าตรวจแล้ว มีลงชื่อ วันที่แล้วก็แดนกลาง นี่นะครับเหมือนกันทุกฉบับ แดนกลาง แดนกลาง นั่นก็เพราะว่าจดหมายเหล่านี้ เป็นจดหมายจากที่คุมขัง และเจ้าของจดหมายเหล่านี้ก็คืออดีตสามีที่หายไปของสมัยนั่นเอง
สามีของสมัยติดคุกเพราะอะไร ในจดหมายที่ส่งมามากมายเหล่านี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ปัจจุบันสัมพันธภาพของผัวเมียคู่นี้เป็นอย่างไรคำตอบเดี๋ยวไปค้นกันช่วงหน้าครับ
นานานาคนคน คน